สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับการใช้เข็มพลังงานคลื่นวิทยุหรือ Fractional อาร์ เอฟ Microneedle นะครับซึ่งที่หมอใช้อยู่นี่ก็คือเป็นโปรแกรม Sylfirm X plus นะครับ ซึ่งทำไมถึงจะใช้โปรแกรมนี้นะครับเพราะว่าของคนไข้ เรามาดูกันนะครับปัญหาของคนไข้เนี่ยจะมี หนึ่ง ความหย่อนคล้อยของผิวนะครับริ้วรอยนะครับซึ่งความหย่อนคล้อยของผิวริ้วรอยเนี่ยเนี่ยริ้วรอยต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้โหมดเขาเรียกว่า Pulse continuous mode นะครับซึ่งจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนพวกริ้วรอยเล็กๆยกกระชับผิวต่างๆได้อีกปัญหาหนึ่งคือคนไข้มี ฝ้านะครับนี่จะเห็นว่าฝ้าแล้วก็มีความแดงของเส้นเลือดเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของฝ้าเลือดอยู่ด้วยเราก็สามารถใช้โหมดที่เป็นเขาเรียกว่า pulse wave mode ได้ด้วยดังนั้นก็คือพูดง่ายๆคือได้ทั้งยกกระชับผิวนะครับกรณีคนไข้มีหลุมสิวก็สามารถใช้ continuous mode ร่วมด้วยได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าเราก็ใช้โหมดที่เป็นลักษณะของ pulse wave mode นะครับที่เราเป็นจุดเด่นคือเป็นเครื่องที่สามารถปรับ โหมดในการดูแลปัญหาให้เข้ากับปัญหาของคนไข้ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะปัญหากันนะครับผม เนี่ยนี่จะเห็นว่าเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดที่ขยายนะครับซึ่งการที่หมอจะเลือกใช้ pulse แล้วก็จะมีปัญหาเม็ดสีใช่ไหมครับซึ่งหมอจะเลือกใช้ปัญหาใช้เทคนิคก็คือ pulse wave mode นะครับซึ่งจะช่วย พี ดับเบิลยู สอง ซึ่งจะช่วยลดเม็ดสีสำหรับฝ้าแล้วก็ พี ดับเบิลยู สามสำหรับเส้นเลือดต่างๆนะครับก็จะได้ทั้งฝ้าแล้วก็ยกกระชับผิวต่างๆได้พวกนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของรูขุมขนต่างๆนะครับริ้วรอยนี่ก็จะเป็นพวกริ้วรอยต่างๆนะครับลักษณะการทำงานของเขากันนะครับก็จะปล่อยเข็มปื๊ด เข็มออกมานะครับจืดซึ่งอันนี้ก็จะไปกระตุ้นปล่อยเข็มไปที่แล้วก็เข็มมันก็จะปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุก็จะไปเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับผมต่อไปอันนี้หมอจะเริ่มด้วย continuous mode ก่อนนะครับผมสองสาม พอไหวนะคะเจ็บนิดนึงนะ นี่นะครับก็หลังทำก็จะแดงๆละเรื่อละเรื่อแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหมอจะขอย้ำตรงบริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากนิดนึงชื่อ ตอนนี้จะเป็นร่องน้ำหมากก่อนนะครับ ร่องแก้มนะครับ โอเค หลังหลังทำนะครับก็จะแดงเป็นลักษณะแดงและเลื่อนเลื่อนทั่วๆนะครับ ข้อดีคือ downtime จะค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวหมอใช้กล้องขยายพิเศษมาดูลักษณะนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่จะเห็นจะไม่ค่อยจะเห็นเป็นแดงและเลื่อนเรื่อยๆมากกว่าจะไม่ได้เห็นรอยเข็มอาจจะเห็นเป็นรอยเข็มบ้างนะครับ นี่นะครับน้อยมากแต่เป็นแดงและเลื่อนและเลื่อนทั่วๆมากกว่า คราวนี้หมอจะใช้ ที่สำหรับจำเพาะกับเส้นเลือดนะครับผมอ่าจะเป็นเขาเรียกว่า พี ดับเบิลยู สาม นะครับหนึ่ง สอง สาม ใต้ตรงใต้ตาอะไรก็จะสามารถดูแลได้ด้วย นี่จะเป็นโหมด Pulse Wave สาม นะครับจะช่วยลด พวกเส้นเลือดต่างๆเหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นแบบ telangiectasis melasma rosacea ต่างๆเป็นต้นนะครับ อันนี้หมอจะใช้โหมดสำหรับเก็บริ้วรอยใต้ตานะครับจริงๆอันนี้เนี่ยจะไม่จะไม่ได้มีรังสี เลสเหมือนเลเซอร์นะครับอันนี้จะปิดกันพวกเจลอะไรต่างๆเข้าตามากกว่า โอเคเนี่ยนะครับก็จะหลังทำมันเป็นลักษณะนี้ หลังทำทันทีเราจะเห็นว่าเขาจะมีความยกกระชับขึ้นทันทีนะครับซึ่งเกิดจากเขาเรียกว่า immediate collagen contraction เหมือนกับพลังงานความพลังงานคลื่นวิทยุเนี่ยไปทำให้คอลลาเจนหดตัวแล้วต่อไปเขาก็จะกระตุ้น more collagen production collagen remodeling อะไรต่างๆต่อไปนะครับคราวนี้อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือจะเป็น Pulse Wave สอง นะครับซึ่งของเขาเนี่ยจะการปล่อยพลังงานช่วงระยะเวลาแล้วก็ระดับพลังงานเนี่ยจะเหมาะสมในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะครับผมจะ gentle มากโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ เนี่ยครับปึ๊บ ถึงโหมดนี้ไม่ต้องแปะยาชายังได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นลดเม็ดสีนะครับเขาไปทำให้ basement membrane แข็งแรงขึ้นนะครับพวก senescent fibroblast fibroblast ที่ไม่ค่อยได้ทำงาน กลับมาทำงานนะครับแล้วก็ hyperactive melanocyte หรือว่าเซลล์สร้างเม็ดสีที่สร้างมากเกินไป กลับมา กลับมาปกติได้ดีมากขึ้นนะครับ เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของ การใช้ fractional radio frequency microneedle นะครับ เข็มพลังงานคลื่นวิทยุที่หมอใช้อยู่ก็คือเป็นโปรแกรม Sylfirm เนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวว่าปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ฝ้าเนี่ยเราจะใช้เป็นกลุ่มของเลเซอร์ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะใช้กลุ่มของ fractional อาร์ เอฟ microneedle ในการดูแลได้มากขึ้นด้วยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือเนื่องจากมันเป็น อาร์ เอฟ microneedle นะครับเป็นไบโพล่านะครับดังนั้นเนี่ยสามารถดูแลบริเวณรอบรอบดวงตาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับชื่อ นี่จะเป็นเปลือกตานะครับ นี่นะครับก็จะเก็บบริเวณ หนังตาจะช่วยกระชับหนังตาที่หย่อน ได้ด้วย ก็จะช่วยเห็นไหมจะจะจะทำให้พวกหนังตาเปลือกตาต่างๆนะครับผม ครับแล้ว ยกคิ้วยกเปลือกตาอีกทีนะครับ จะช่วยเรื่องเปลือกตา เรื่องคิ้วยกขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบมีหนังตาหย่อนคล้อย นี่ก็เป็น option หนึ่งสำหรับการดูแลนะครับ อันนี้จะต้องเลือกใช้พลังงานเทคนิคคือหมอจะเลือกใช้แต่ละบริเวณไม่พลังงานไม่เท่ากันความลึกของ บริเวณริ้วตรงคางนะครับ ริ้วรอบปากนะครับผม จมูกรูขุมขนจมูกนะครับ คือโอเค นะครับหลังทำก็จะ แดงๆหน้าแดงๆลักษณะนี้นะครับแต่ว่าแดงไม่นานนะครับแดงแค่ประมาณสัก สองสามชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู ใช้กล้องส่องดูนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นแดงๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั่วๆมากกว่านะครับไม่ได้เป็นแบบสะเก็ดสะเก็ดหรือว่าจุดเลือดออกอะไรนะครับนี่ก็ downtime ก็จะน้อยกว่าชัดเจนนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ตัว Fractional อาร์ เอฟ Microneedle ตัว Sylfirm นะครับหลังทำ
ก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการ ดูแลปัญหาผิวด้วยการใช้โปรแกรม Fractional อาร์ เอฟ Microneedle เข็มพลังงานคลื่นวิทยุก็คือตัว Sylfirm X Plus เนี่ยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือได้หลุมสิว ดูแลหลุมสิว ยกกระชับผิวนะครับด้วยการใช้โหมดเขาเรียกว่า Continuous Wave ปล่อยพลังงานออกมายาวๆหน่อยนะครับ อีกอันหนึ่งคือช่วยพวกฝ้า จุดด่างดำกระนะครับแล้วก็เส้นเลือดรอยแดงต่างๆ ด้วยการใช้ Pulse Wave นะครับหรือว่า พี ดับเบิลยู ก็โดยอาศัยการที่พลังปล่อยพลังงานออกมาเป็นระยะระยะนะครับผมทำซึ่ง เรียกว่าใช้ได้ค่อนข้างหลากหลาย แก้ปัญด้วยดูแลปัญหาผิวที่หมอใช้บ่อยๆเลยนะครับหนึ่งหลุมสิวนะครับหลุมสิวค่อนข้างดีเลยนะครับโดยว่าบล็อกกับ rolling scar นะครับหรือว่าเป็นสิวเรื้อรังสิวฮอร์โมนนะครับที่มีความแดงสิวอักเสบอะไรต่างๆก็สามารถดูแลได้นะครับนอกจากนี้ฝ้าคนที่เป็นฝ้านะครับหรือว่าเป็นกระอะไรต่างๆก็สามารถใช้ลักษณะของโปรแกรม ตัวนี้เนี่ยโปรแกรม Sylfirm X Plus เนี่ยในการดูแลได้นะครับ แปะยาชาก่อนบางโหมดไม่ต้องแปะยาชาเลยถ้าเป็นพวกสิวหรือว่าเป็นฝ้าจุดด่างดำเนี่ยอาจจะใช้โหมดที่แบบว่าไม่ต้องแปะยาชาก็ได้นะครับหลังทำจะแดงๆอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ downtime ค่อนข้างน้อยมากนะครับถ้าใช้ลักษณะอย่างนี้อย่าเพิ่งโดนน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงประคบเย็นนี่เยอะเยอะที่สุดทาบำรุงทากันแดดนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับขอบคุณมากครับ